แต้ม โทนิกาชนะเสียงเลือกแดน
การเป็นนักกีฬาเนี่ยทำให้รู้จักระเบียบวินัย การฝึกซ้อม การฝึกฝนตัวเอง แล้วก็ฝึกเรียนรู้การแพ้การชนะ อย่างหนูเคยเป็นนักกีฬาใช่ไหมคะ พอโตมาก็รู้จักความอดทน ความมีระเบียบ แล้วก็เวลาเจออะไรที่ไม่พอใจเนี่ยสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดี เนื่องจากเราเคยต้องควบคุมอารมณ์ในสนาม
เพราะเป็นคนมีความคิดอายุจึงเป็นเพียงแค่ตัวเลขพักข่าวเล่ากีฬาพามากระทบไหล่น้องบุ้งกี๋ ธิราบุญญาณีกิติกร อดีตนักเทนนิสเยาวชน ผู้ก้าวขึ้นมารับบทบาทสำคัญ ในฐานะรองเลขาธิการสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทย ในวัยเพียง 21 ปี
นักกีฬาเหมือนเป็นการเสียสละนิดนึงตรงที่ว่าต้องเสียสละวัยเด็ก คนอื่นอาจจะมีเวลาไปเล่นเกม ดูหนังฟังเพลง แต่การเป็นนักกีฬาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเราต้องสละเวลาในการไปซ้อม ในการไปแข่งอย่างวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ เด็กคนอื่นอาจจะไปเรียนพิเศษ เรียนเต้นหรือว่าเล่นเกมอยู่บ้าน แต่ว่าน้องๆนักกีฬาเนี่ยจะต้องสละเวลาในการมาแข่งขันเทนนิส การที่เป็นนักกีฬามาก่อนเนี่ยรู้ว่าค่าใช้จ่ายในการแข่งขันเทนนิสเนี่ยสูง ทางกองทุนเนี่ยมีความประสงค์มากที่จะช่วยเหลือน้องๆ จัดการแข่งขันที่เหมาะสมมากขึ้น สนับสนุนทุนการศึกษาให้น้องๆในบางคนอย่างเงี้ยค่ะที่ต้องการความช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่าย ทางกองทุนเนี่ยพร้อมที่จะมาสนับสนุนเรื่องนี้ค่ะ
กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติยังคงเดินหน้าส่งต่อโอกาสให้เยาวชนทั่วประเทศได้เข้าถึงอุปกรณ์และสถานที่ในการเล่นกีฬา โดยเฉพาะเทนนิสถือเป็นความหวังในการนำพาธงไทยกลับไปยืนอยู่ในเวทีระดับโลกอีกครั้ง หลังจากรุ่นพี่ๆเคยทำให้เห็นเป็นที่ประจักษ์มาแล้ว
น้องๆเนี่ยจะมองพี่ๆที่เคยอยู่ในระดับโลกเนี่ยเป็นไอดอลในการแบบมาทั้งในการแข่งวิธีการเล่นสไตล์การเล่นหรือว่าอยากเป็นแบบนี้ในอนาคต พี่ๆที่เคยได้ไประดับนั้นเนี่ยต้องมีความอดทนมากๆ ต้องมีความแข็งแกร่งมากๆ เพราะในสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีสปอนเซอร์ให้มากมายขนาดนี้ น้องๆในยุคปัจจุบันมีโอกาสดีมากๆ แล้วก็มีโอกาสมากกว่าพี่ๆที่เคยไประดับโลกเดี๋ยวนี้ทางสมาคมก็มีเงินสนับสนุนมากขึ้นแล้ว มองว่ายังมีความหวังที่จะเห็นนักกีฬานะคะ ได้ไปถึงระดับโลก ในนามของสมาคมนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆนักกีฬาทุกคนนะคะ ไปตามฝันแล้วก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางเทนนิสค่ะ